นี่แหละครับนะครับโขนจิ๋วนะครับของจังหวัดชัยนาทนะครับผมหนึ่งเดียวนะครับได้รับขนานนามจากรายการเด็กไทยหัวใจศิลป์ช่องไทยรัฐทีวี ว่าเป็นโขนจิ๋วนะครับ เด็กหญิงณัฐลินีบุปผานะครับ อายุเพียงแค่ 5 ปีนะครับ แสดงเป็นนางเบญจกาย ความเดิมก็คือทศกัณฐ์ให้นางเบญจกาย แปลงกายเป็นนางสีดา เพื่อมาหลอกล่อเหล่าสวาวานรและก็พระราม หนุมานจึงเกิดความสงสัย ว่านี่ไม่ใช่นางสีดานะครับ จึงขออาสาพระราม มาจับนางดู นี่นะครับ จากนิตยสารซุปตาดารานะครับ ประจำเดือนพฤศจิกายน แล้วก็ธันวาคมนะครับมานะครับขอเสียงปรบมือกับเจ้าหนุมานเลยครับ นี่แหละครับทหารเอกของพระรามอายุเพียงแค่ 7 ปี เด็กชายทิติศักดิ์บุปผา มาดูกันสิว่าวันนี้นะครับหนุมานของเราจะจับเบญจกายได้ไหม วันนี้นะครับเป็นครั้งแรกนะครับ มาแสดงให้กับแม่ๆชาววัดโรงวัวนะครับ ให้ได้ชมนะครับ โขนจิ๋วนะครับผม เป็นศิลปะวัฒนธรรมชั้นสูงนะครับของประเทศไทยนะครับ ซึ่งตอนนี้ก็หาดูได้ยากแล้ว ก็ยังมีหนูน้อยนะครับ ที่ยังรักและก็ยังอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมไทยไว้นะครับผม มาดูสิหนุมานดูแหวกตรงนี้สิมีไหมมีเบญจกายไหม เดี๋ยวนะครับมาดูนะครับว่าหนุมานเจอเบญจกายแล้วจะทำอย่างไร มาดูความกระล่อนของเจ้าหนุมานกัน มาดูสิแหวกดูตรงนี้สิเจอไหมแหมมาแอบอยู่นี่เองนะเบญจกายเดี๋ยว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 ถ้าเราจับได้นะคอยดูนะ จะยอมเราไหมเบญจกาย ยังไม่ยอมนะแม่นะ เดี๋ยวถ้าเราจับได้นะใครดูนะ มันหลบไวจริงๆนะเบญจกายเนี่ย วันนี้นะครับหนุมานของเรานะครับไม่เปรียวนะครับ พอดีหนุมานนะครับไม่สบายนิดหน่อยนะครับผม ดูสิหนุมานดูสิมีไหมมีเบญจกายไหม หรือว่าแอบไปลอยกระทงแล้ว ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับรางวัลที่ให้กับหนูน้อยนะครับผม เอ๊ะใช่ไหมเนี่ยใช่เบญจกายไหมแหมมาแอบอยู่ตรงนี้เองนะเดี๋ยว เดี๋ยวนะแม่นะเดี๋ยวถ้าจับได้นะไปดูนะแม่นะ เฮ้ยมาหาเราดิเบญจกายมา หาเรา ตัวเราอะไม่ทำอะไร เจ้านะเรานะรักเจ้านะเบญจกาย มาไหมเบญจกายมาไหม ไม่มาใช่ไหมแหม อยากจะจับจริงเบญจกายตัวนี้ ยอมไหมยอมไหมเบญจกาย ยอมแล้วใช่ไหมเบญจกายหนุมานว่าไงบ๊ายบายพ่อแม่ชาวบางโลงสิสวัสดีครับ ขอเสียงปรบมือให้กับหนูน้อยทั้งสองคนด้วยนะครับ